นี่คือสวนนวมินทร์ภิรมย์นะคะ มีพื้นที่โดยรอบ 76 ไร่กว่าๆนะคะ ที่นี่เมื่อก่อน เป็นโครงการแก้มลิงนะคะ แก้มลิงฝั่งคลองจั่นนะคะ ฝั่งบางกะปิคลองจั่นค่ะ ตรงนี้จะเป็นบึงรับน้ำนะคะ เป็นบึงรับน้ำ เป็นสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานคร เป็นพื้นที่ฟอกปอดแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะคะ ก็จะมีลู่ให้สำหรับวิ่งและเดินนะคะ ลอยกระทงก็สามารถมาลอยกระทงที่นี่ได้นะคะ ใกล้ถึงวันลอยกระทงสามารถมาลอยกระทงที่นี่ได้นะเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นส่วนที่ว่ามีบันได มีบันได มีบันไดทางลง มีบันไดทางลงมาให้เราลอยกระทงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพอใกล้วันลอยกระทง กทม.ก็จะดันน้ำเข้ามาให้เต็ม ให้มาเข้าเต็มตลิ่งเลยนะคะ เนี่ยให้ถึงตลิ่งเลย สามารถเรายื่นมือไปลอยกระทงได้เลยค่ะ น้ำก็จะเต็มบึงนะคะ จะมีการผลักน้ำเข้ามาให้เต็มบึงเลยนะคะ โดยรอบเลยนะคะ โดยรอบก็จะประมาณอยู่ที่2 กิโลเมตรนะคะ คือไอ้ลู่เดินโดยรอบ แล้วก็ริมตลิ่งที่เราสามารถลอยกระทงได้เนี่ย อยู่ราวๆ2 กิโลเลยนะคะ สามารถมาเที่ยวชมได้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อยู่เส้นถนนนวมินทร์ตัดออกถนนเสรีไทยนะคะ งดงามมากๆเลยนะคะ สถานที่ร่มรื่น สามารถเดินออกกำลังกายได้ทั้งวันนะคะ เพราะลู่เดินและลู่วิ่งเนี่ย จะไม่โดนแดดเลยนะคะ จะอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ๆนะคะ ร่มรื่นมากนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น ทางลงบันไดทางลงเดินมาลอยกระทงได้เลยนะคะ จะมีทางบันไดทางลงเรื่อยๆมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ มีหลายช่องมีหลายช่องนะคะ มี ซีกตรงนี้ก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 มี9ช่องค่ะ ซีกด้านนี้ก็จะมี9ช่องนะคะ เนี่ยกทม.เขาก็จะปล่อยน้ำ ขึ้นมาเต็มราวบันไดตรงนี้นะคะ เราก็สามารถ ลอยได้เลยนะคะ สามารถลอยได้ ร่มรื่นมากค่ะ ร่มรื่น สถานที่นี้ร่มรื่นมาก บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ งดงามมากค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามบึงนะคะ ข้ามจากฝั่งถนนศรีบูรพาค่ะ ไปฝั่ง ทางโน้นก็คือนวมินทร์24อยู่แถวละแวกนี้ก็จะมีที่ดิน บางกะปินะ น่าจะมีสำนักงานที่ดินบางกะปิ น้ำก็ใสค่ะ น้ำก็ใส น้ำก็ใสมาก ก็จะมีจุดนั่งพัก มีเก้าอี้นั่งพักเป็นหย่อมๆไปนะคะ เดินได้ทั้งวันนะคะที่นี่ ใครอยู่บริเวณนี้ก็แวะเข้ามาชื่นชมความงาม มาเดินฟอกปอดกันได้นะคะ ชื่อว่าสวนนวมินทร์ภิรมย์นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่องย่าฮาเล่ Story นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวนนี้เปิดตั้งแต่ตี 4ถึง 3 ทุ่มนะคะ ตี 4ถึง 3 ทุ่มนะคะ เข้ามาใช้บริการได้นะคะ ลืมบอก <laughs> ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ